สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kanda Mashare อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มีใครที่ได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 กันบ้างคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆจากทางช่องค่ะ ข้อปฏิบัติก่อนฉีดวัคซีนsinovac นะคะ วันนี้มีข้อควรปฏิบัติอะไรบ้าง เรามาฟังกันค่ะ ข้อแนะนำที่ควรรู้นะคะ ก่อนฉีดวัคซีนsinovacค่ะ ข้อแนะนำนี้สำคัญนะคะสำหรับผู้ที่กินยาบางชนิดค่ะ 1. กลุ่มที่รับประทานในส่วนของยาไมเกรนนะคะ ควรจะงดยาก่อนนะคะ ถึง 5 วันเลยนะคะ ในกลุ่มที่เป็นไมเกรนนะคะ แล้วก็งดยา 24 ชั่วโมงก่อนฉีดค่ะ และอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็เป็นในกลุ่มของยาอื่นๆนะคะ ที่เราจะทานก็คือเป็นพวกยาสมุนไพรอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเราก็ควรจะงดก่อนนะคะ 3-5 วันก่อนฉีด และที่สำคัญเลยอีกกลุ่มนะคะสำหรับกลุ่มยาลดน้ำหนักค่ะ ควรจะงด 24 ชั่วโมงนะคะก่อนฉีด และยาต้านซึมเศร้านะคะ ก็ควรงด 24 ชั่วโมงก่อนฉีดเช่นเดียวกันค่ะ ข้อแนะนำทั่วไปนะคะ ก็ควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนฉีดค่ะ และก็ดื่มน้ำมากๆนะคะ งดเครื่องดื่มประเภทชากาแฟก่อนฉีดค่ะ และงดเครื่องดื่มชูกำลังนะคะต่างๆด้วย และที่สำคัญเลยสำหรับคนที่ สูบบุหรี่อยู่นะคะ ก็ควรจะงดก่อนฉีดเช่นเดียวกันค่ะ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนฉีดนะคะ 24 ชั่วโมง ผู้ที่ควรเลื่อนฉีดวัคซีนก็คือคนที่มีไข้นะคะ รอให้หายดีก่อนนะคะ 10-14 วันค่อยมาฉีดค่ะ และคนที่มีโรคประจำตัวกำเริบนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวกำเริบนะคะ ต้องรอให้อาการคงที่ก่อนค่ะ และคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ต้องตั้งครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ ถึงจะสามารถฉีดวัคซีนsinovacได้นะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อท่านได้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ อันดับแรกอย่าลืมสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ และบอกเล่าอาการต่างๆ อย่างละเอียดให้เจ้าหน้าที่รับฟังนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kanda Mashare ด้วยนะคะ